กระทุงทำก้นตุงตุงมันจะออกไข่สังพองใบใหญ่ๆมาสิไข่นกกระทุง
แดงเกาะแข้งเกาะขาเกาะเสื้อเกาะผ้าตุ้งแฉ่งตุ้งแฉ่ง เอามีสี่ขาสี่ตีนเดินมามาทำหัวปุกปุกโผโผมันทำหัวปุกปุกโผโผ
ตบมือข้างซ้ายซ้ายซ้ายตบมือข้างขวาขวาขวาเราสนุกเฮฮาเราสนุกเฮฮาตบมือข้างซ้ายตบมือข้างขวา
โดเรมีไม่มีชีวิตตดดังปิดโดเรมอนลง กาบกาบเป็ดอาบน้ำในคลอง กาก็จ้องแลมองเพราะในคลองมีหอยปูปลา รีรีข้าวสาร
สองพนานข้าวเปลือก
เรียกท้องไปลานคนข้าวใส่จานพาดาวคนทั้งหลังไว้
ไข่แปดฟองตั้งอยู่บนโต๊ะแตกดังโป๊ะเหลือไข่เจ็ดฟอง ไข่เจ็ดฟองวางอยู่บนโต๊ะแตกดังโป๊ะเหลือไข่หกฟอง ไข่หกฟองวางอยู่บนโต๊ะแตกดังโป๊ะเหลือไข่ห้าฟอง ไข่ห้าฟองวางอยู่บนโต๊ะแตกดังโป๊ะเหลือไข่สี่ฟอง ไข่หกฟองวางอยู่บนโต๊ะแตกดังโป๊ะเหลือไข่สามฟอง ไข่สามฟองวางอยู่บนโต๊ะแตกดังโป๊ะเหลือไข่สองฟอง ไข่สองฟองวางอยู่บนโต๊ะแตกดังโป๊ะเหลือไข่หนึ่งฟอง ไข่หนึ่งฟองวางอยู่บนโต๊ะแตกดังโป๊ะเหลือไข่ศูนย์ฟอง
นาง
เงือกน้อยลอยไปลอยมา อยู่ชั้นบน อยู่ชั้นล่าง อยู่ชั้นหน้า อยู่ชั้นหลัง อยู่ทุกทุกชั้น แล้วมาเป่ายิงชุบ ชุบ กรรไกรไข่ผ้าไหม ไข่หนึ่งใบ2.50 บาท 50 2 บาทหนึ่งใบ ไข่ผ้าไหม ไข่กรรไกร
จ้ำจี้มะเขือเปาะแปะกะเทาะหน้าแว่นพายเรือออกแอนสาวสาวหนุ่มหนุ่มอาบน้ำท่าไหนอาบน้ำท่าวัด เอาแป้งไหนขัดเอากระจกไหนส่องเยี่ยมเยี่ยมมองมองนกขุนทองร้องอู้
ทำแบบนี้ไปเรื่อยๆนะคะ ใครเหลือนิ้วสุดท้ายเป็นคนชนะค่ะ
ซ้ายแล้วก็ซ้าย ขวาแล้วก็ขวา ข้างหน้า ข้างหลัง ข้างหน้า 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 แล้วมาเป่ายิงฉุบ
ฉุบ แพ้
ไม่ต้องต่อกัน